สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ในอุทยานแห่งชาติภูพานจังหวัดสกลนครนะครับ ในบริเวณของอุทยานแห่งชาติภูพานจังหวัดสกลนครนั้นนะครับ มีจุดชมวิวที่น่าสนใจนะครับ คือผานางเมินนะฮะ เดี๋ยวเราจะพากันไปชมผานางเมิน นี่เราเข้ามาในบริเวณด้านในของอุทยานแห่งชาติภูพานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ฮะ ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เรียกว่าลานกลางเต็นท์นะครับ ตรงนี้เป็นลานกลางเต็นท์นะฮะ ก็สามารถที่จะนำเต็นท์เข้ามากางได้นะครับ ด้านใน หรือจะใช้บริการเต็นท์ของทางอุทยานก็ได้ให้ติดต่อที่จุดบริการนักท่องเที่ยวด้านนอกนะครับ และนอกจากนี้นะฮะก็ยังมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติสุขใจท่องไพรภูพานนะครับ ระยะทางก็ สองพันสามร้อย เมตร หรือก็ประมาณ สองกิโล สองกิโลโดยประมาณนะฮะเขาไปไหนกันบ้างเดี๋ยวเราไปดู เนี่ยครับ จุดเตรียมตัวนั่นโน่นนี่มีลานกลางเต็นท์สนานนีนักบุญแห่งป่านักฆ่าแห่งพงไพรลานดูสิตาลานชมดาว สถานีป่าเต็งรังลานสาวเอ สถานีป่าเบญจพรรณสถานี ป่าดิบแล้งสถานีทางด่วนสัตว์ป่า สภาสถานีมิตรภาพไร้พรมแดนสถานีหินทรายแล้วก็กลับมาที่เดิมนะครับถ้าที่ไปถ้าไปนะฮะก็ระยะทางก็ประมาณ สอง สอง สองพันสามร้อย เมตรนะฮะโดยประมาณนะครับ เอาละ จุดชมวิวผานางเมินเดี๋ยวเราจะไปนะครับเส้นทางศึกษาธรรมชาติไปทางด้านนั้นค่ายเยาวชนอยู่นั้นนะฮะลานดุสิตราลานดุสิตราอยู่ทางขวามือ นี่คือจุดลานกลางเต็นท์ครับสะดวกสบายฮะสะดวกสบายน้ำท่าสะดวกนะฮะ แล้วก็สะอาดโล่งโจ้งปลอดภัยนะครับ ก็จะมี บริเวณด้านนั้นก็จะเป็นห้องน้ำนะฮะ นี่เป็นห้องน้ำห้องสุขาห้องน้ำ เดี๋ยวเราไปชมผานางเมินกัน ผานางเมินนี่เป็นจุดชมวิวนะครับเป็นหน้าผา ก็บอกอยู่ในเทือกเขาภูพาน แต่ก็มีประวัติของที่มาของชื่อผานางเมิน ค่อนข้างที่จะน่าสนใจทีเดียวครับ เวลามากางเต็นท์ตรงนี้นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่มาอยู่ที่บริเวณป้อมแห่งนี้นะฮะนี่ป้อมตรงนี้ล่ะ ก่อนจะเข้าไปเราก็ต้องรู้ก่อนนะครับว่าข้อปฏิบัติในการเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติมีอะไรบ้าง แน่นอนฮะ ก็ข้อแรกก็คือ ห้ามทิ้งขยะในเส้นทางธรรมชาติห้ามเก็บพันไม้ดอกไม้ห้ามปีนป่ายห้ามเดินออกนอกเส้นทางห้ามก่อกองไฟห้ามให้อาหารสัตว์ป่าทุกชนิดนะครับเราพูดอยู่เสมอนะครับนี่เป็นรูปลิงเลยนะฮะเป็นรูปลิงแล้วก็มีถ้าแจ้งเหตุฉุกเฉินก็มีเบอร์โทรมีอะไรให้นะครับ อุทยานแห่งชาติภูพานอยู่ที่ไหนอยู่ที่ตำบลห้วยยางอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะฮะ ก็ท่านก็สามารถที่จะมาติดต่อสอบถามกับเจ้าหน้าที่ได้เกี่ยวกับเรื่องบ้านพักนะฮะแล้วก็จะเข้ามาเยี่ยมชม ต่อไปแล้วเข้าไปเส้นทางศึกษาธรรมชาติเฉลิมพระเกียรติท่องไพรภูพานนะครับ นี่แหละให้เป็นซุ้มอย่างนี้นะฮะ ธรรมชาติ สวยนะฮะสวยสวยนะครับ สวยจริงๆเลย คือต้องบอกว่าธรรมชาติเนี่ย สวยงามนะครับแต่ว่าเวลาเราเข้ามาเที่ยวแล้วเนี่ยก็อย่าไปขีดเขียน ไปทำให้เสื่อมค่าเราว่าง่ายๆนะครับแล้วเอาอะไรมาก็เราก็ขนออกไปนะครับมาพักแรมเรียบร้อยพวกขยะพวกขวดน้ำดื่มหรืออะไรก็เอาออกไปนะครับ อืม นี่คือผานางเมิน เดี๋ยวเราดูชมบริเวณหน้าผากันก่อนนะครับเพื่อนๆ คน อืม สัญญาณก็โอเคนะฮะสัญญาณดีทีเดียวเลยนะครับจากที่ผมดูที่หน้าจอนะครับ ไม่รู้ว่าสัญญาณไปถึงทุกคนแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมเดินเหยียบใบไม้ก็กรอบแกรบกรอบแกรบเลยนะฮะ เป็นผาหินนะครับ ต้องบอกว่าส่วนมากแล้วเนี่ยจะเป็นหินอย่างนี้นะครับ เป็นหินทรายนะครับเป็นก้อนหินทราย เป็นหินทรายนะฮะ นี่เป็นเหมือนพลานหินเป็นหน้าผาลงไปเลยนะครับ เป็นจุดชมวิวเราก็ สามารถที่จะ เห็นวิวได้ไกลเลยนะฮะ แต่ต้อง ระมัดระวังในเรื่องของการเดิน ถ้ามีใบไม้อย่างเงี้ย ผมบอกว่าผมไปมาหลายที่แล้วสิ่งหนึ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ลื่นล้มครับลื่นล้ม ลื่นล้มรองทงรองเท้าก็เตรียมมาให้ดีอันนี้เป็นหน้าผานะครับ โอ้ยเป็นหน้าผาหิน สูงไม่สูงเพื่อนดูเอากันแล้วกัน ก็เอาแค่นี้กันแล้วกันเดี๋ยวจะ สูงนะ ข้างล่างเป็นป่าไม้ป่าไผ่ ป่าไผ่ป่าไม้นี่เป็นยอดไม้นะ นี่เป็นยอดไม้นะครับ มาอยู่เห็นยอดไม้เลย หน้าผาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นู่นครับแล้วก็เห็นป่าไม้ เห็นทิวเขาเห็นป่าไม้นะครับเห็นได้ไกลนะครับ เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะฮะที่ น่าติดตามนะครับแล้วก็น่าเข้ามาดูแล้วก็มีประวัตินะทำไมถึงชื่อผานางเมินเดี๋ยวเราจะไปตรงที่ประวัติกันแต่ตอนนี้ดูบริเวณหน้าผาก่อนนะครับ จริงๆแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ จะพาเพื่อนๆมาตรงนี้เขาชอบจะมาดูพระอาทิตย์ตกดินพระอาทิตย์ขึ้นกันนะครับเนี่ยพระอาทิตย์นี่มาตกดินที่นี่เหมือนกัน พระอาทิตย์ดวงเดียวกันเนี่ยครับตกทุกที่พระอาทิตย์นะหนองหานก็ตกนะผานางเมินก็ตก นะครับ สูงอะสูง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 เรื่องสูงไม่ต้องบอกเลย เนี่ยแยกกล้องไปทางหน้าผาเลย ข้างล่างก็จะมี ป้ายบอกนะครับว่าต้นไม้ต้นนี้เป็นอะไรยังไงนะพอดีเราเห็นป้ายหนึ่งอยู่ข้างล่างนะก็น่าจะเป็นจุดที่ พากันเดินไปชมธรรมชาตินะครับเป็นเส้นทาง ศึกษาธรรมชาติ เป็นหน้าผาหินครับโอ้ชะง่อนนี้ยื่นออกไปเลยนะฮะ คือแหลมมาแหลมแหลมออกไปเลยนะ เป็นชะง่อนผา ถ้าไปอยู่ภูผาเทิบมันก็จะมองเป็นหัวเต่าแล้ว อืม นี่ ก็ มองกลับไปก็จะเป็นก้อนหินแบบนี้ฮะสลับซับซ้อน จะเป็นหน้าผาหินนะครับ หินก้อนที่ผมยืนนี่น่าจะแหลมกว่าเพื่อนแล้วล่ะอืมแหลมก็คือยื่นยื่นยื่นออกไป ในเป็นหน้าผาที่ยื่นลงลงไปเลยนะครับจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่อันตราย ดังนั้นเวลามาเที่ยวก็ต้องระมัดระวังนะครับใส่รองเท้าเนี่ยพวก ใบไม้แบบนี้ถ้าเราเหยียบลงไป มันโอกาสมันก็ลื่นสูงครับ ต้องเดินด้วยความระมัดระวังเป็นก้อนหินครับ จะไม่เหมือนที่ภูผาเทิบที่เราไปนะฮะภูผาเทิบนั้นจะเป็นลานกว้าง เป็นลานหินกว้างแล้วก็ก็จะมีหินแบบนี้แหละเป็นหินทรายอย่างนี้นะฮะ ก็ไปซ้อนไปเทินเทิบก็คือเทินเทินซ้อนกันนั่นแหละครับ มามามาลำธารมาสกลนคร ลำธารนี่ก็จะเป็น เอฟ ซี แล้วนะครับ น้องลำธารจากมุกดาหารสวัสดีครับ อึ๊บ เรา ตอนนี้เรากำลัง หาพาสปอร์ตนะครับ <laughs> พาสปอร์ตหลายๆที่ถูกจำหน่ายหมดลงนะครับ หลายๆที่ถูกจำหน่ายหมดลง เพื่อนๆก็ลองหาซื้อดูนะครับพาสปอร์ต ของอุทยานเนี่ยมีไว้ทำอะไรนะครับ เวลาด้านในเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าภาคเขาจะแยกเป็นภาคนะครับภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานภาคตะวันออกภาคตะวันตก แล้วอุทยานเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็จะมีช่อง มีรูปของอุทยานนั้นๆอย่างเช่นอุทยานแห่งชาติภูพานเนี่ยก็จะมีนะครับมีช่องไว้ให้สำหรับไปสแตมป์ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเราได้มาที่นี่นะครับ มาที่นี่ ของแอดก็มีมีเรียบร้อยแล้วครับ ล่าสุดก็ไปเขาใหญ่ฮะ ภูผาเทิบก็สแตมป์มาเรียบร้อยนะครับ นี่เป็นจุดที่เขาจะมาถ่ายรูปกันนะฮะ นี่ครับ จุดที่มาถ่ายรูปกันแล้วก็ เอาไปลง เฟซบุ๊ก ไปนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ ผานางเมิน นี่คือตำนานผานางเมินเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ มีที่มาที่ไปทำไมถึงมีรูปคนจูงมือกันด้วยเนี่ย นี่ครับรูปตรงนี้คือที่มาที่ไปของผานางเมินนะฮะ เขาบอกอย่างนี้ครับสำหรับเรื่องของผานางเมินเนี่ย มีตำนานเล่ากันว่านะครับ ที่ริมหน้าผา แห่งนี้มีความรัก ในขณะที่มีความรักก็มีความเศร้า เข้ามาปะปนด้วยนะครับเป็นความเศร้าของชายหนุ่มบ้านคำเพิ่มบ้านคำเพิ่มนี่ก็อยู่ถัด ขึ้นไปนั่นเองนะฮะ ถัดจากอุทยานแห่งชาติภูพานเนี่ยขึ้นไปเป็นบ้านคำเพิ่มกับหญิงสาวรูปงามบ้านลาดกระเชอก็จะบอกได้ว่าเป็นคนบ้านนี้ก็ได้นะครับบ้านลาดกระเชอ ซึ่ง หญิงคนนี้เป็นคนงานของอุทยานแห่งชาติภูพานแห่งนี้นะฮะ แต่ก็ ความรักเนี่ยก็ต้องเจอปัญหาอุปสรรคนะครับเป็นกลายเป็นรักสามเศร้า นะฮะ หญิงสาวรูปงามบ้านลาดกระเชอ คนงานอุทยานแห่งนี้ ตัดใจ ก็คือตัดใจจากหนุ่ม บ้านคำเพิ่ม ไปรักหนุ่มคนใหม่ เมื่อเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับก็หนุ่มที่อยู่บ้านคำเพิ่มก็เลยนัด หญิงสาว หญิงคนเนี้ย มาเจรจาปัญหารัก ที่หน้าผาแห่งนี้นะครับ ยังไม่ทันมีชื่อตอนนั้นนะครับเมื่อมาเจรจาก็พูดคุยกันถึงเรื่องรักสามเศร้าเราสามคน แต่ผลการเจรจาต้องบอกว่าล้มเหลวนะฮะ การเจรจาล้มเหลวก็คือไม่เป็นผล เป็นที่น่าเศร้าจริงๆนะครับหนุ่มบ้านคำเพิ่มชายหนุ่มผู้บูชาความรัก ตัดสินใจครับ บูชาความรักด้วยการกระโดดหน้าผาแห่งนี้ จบชีวิตลง แล้วก็กลายเป็นตำนาน เรื่องราวเศร้าๆนะครับ ผาแห่งนี้เลยได้ชื่อว่าผานางเมิน ฟังดูแล้วนะ อืมเศร้าจริงๆ ทำไมถึงชื่อผานางเมิน นางเมินก็คือนางไม่รักนั่นแหละเนาะเออนางไม่รักแล้วก็ จบชีวิตตนเองลงครับบูชาความรัก ที่มี ต่อหญิงสาวคนงาม แห่งอุทยานแห่งชาติภูพานแห่งนี้ครับ อันนี้เป็น ตำนานนะครับที่เขาเล่าขานกันมาว่าถ้าเอ๊ะทำไมถึงมีชื่อผานางเมินมาจากไหนอะไรนะฮะวันนี้ก็ผมก็มาเล่าให้ท่านฟังกันละกันนะครับ ผานางเมินแห่งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเข้าเรื่องนิดหนึ่งผานางเมินแห่งนี้นะครับเป็นแนวหินผาที่ทอดตัวออกหันหน้าไปทางทิศตะวันตกก็คือตอนนี้เรากำลังหันหน้าไปทางทิศตะวันตกซึ่งเราจะเห็นดวงอาทิตย์นะครับในช่วงบ่ายนะครับ ขอบคุณมากเลยครับลำธาร ก็สามารถชมวิวทิวทัศน์ออกไปได้ไกลแสนไกลซึ่งสูงจากระดับทะเลน้ำทะเลปานกลางประมาณสามร้อยเมตรครับ คือผมก็อยากจะมาพูดถึงว่า ชื่อของทำไมถึงเป็นผานางเมินภูผาเทิบทำไมถึงชื่อผาเทิบอ่าก็เพราะมีหินซ้อนเทินกันนั่นคือภูผาเทิบที่มุกดาหารแล้วผานางเมินที่อุทยานแห่งชาติ ภูพานสกลนครทำไมถึงชื่อผานางเมินอ่านะฮะ ก็เป็นเป็นตำนานเล่าขานกันมานะครับเป็นเรื่องราวของความรักนะครับ ชายหนุ่มผู้เขาเรียกว่าอะไรอะ ผู้จงรักภักดีนะแต่หญิงสาวไปมีคนใหม่ หักอกหักใจไม่ได้คุยกันไม่รู้เรื่องก็กระโดดหน้าผาแห่งนี้ ผมเชื่อได้เลยว่าถ้า เพื่อนๆทุกคนนะถ้ามาที่ผานางเมินหรือจะเป็นผาไหนก็แล้วแต่นะฮะ ถ้าหล่นลงไปเนี่ย ก็ ลำบากละว้าวุ่นเลยล่ะครับนะฮะ ดูความสูงนะ สวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ที่ YouTube ด้วยนะครับ สูงฮะสูงสูง ตกลงไปก็ลำบากละ ที่นี่มีลานกางเต็นท์นะครับวันนี้จะไม่มีนักท่องเที่ยวมั้งนะฮะเป็นช่วงไม่ใช่เป็นช่วงวันหยุดวันอะไรนะครับ ก็จะมีนักกางอาจจะมีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์มาถ่ายรูปกันนะครับที่เห็นใบไม้เยอะๆเนี่ยก็เพราะว่า มันผลัดใบนะฮะ ร่วงลงมาจน ผาแห่งนี้เต็มไปด้วยใบไม้แล้วก็ทำให้ดูสวยงาม ดูสวยงามนะครับ เป็นไงครับสำหรับผานางเมินอุทยานแห่งชาติ ภูพานจังหวัดสกลนครค่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูจุด กางเต็นท์กัน อืม พาไปดูผานางเมิน ทำไมถึงชื่อนางเมินก็คือผาหินธรรมดานี่แหละครับเป็นหน้าผา แล้วก็พระอาทิตย์ตกจะสวยฮะ พระอาทิตย์ตกก็จะสวยครับ วันนี้ก็ เลาะๆไป <laughs> เลาะๆเลาะๆไปกลับมาจาก กลับมาจากที่กลับมาจากเขาใหญ่มาจากกรุงเทพโน่นนี่นั่นกลับมาก็เลยมาเลาะ เลาะที่สกลนคร นะครับ เดี๋ยวมีจังหวะดีๆต่อไปนะครับเราเดี๋ยวจะขึ้นไปทางภาคเหนือกันนะฮะ ภาคเหนือแล้วก็ลงไปภาคใต้นะครับไปดู ไปดูอุทยานในหลายที่นะครับ นี่ครับคือ ลาน กางเต็นท์ คนที่ชอบสายแคมปิ้งมาครับอุทยานปลอดภัยแน่นอนฮะเขาจะจัดสถานที่ไว้ให้ อย่างเรียบร้อยนะครับ มีการปลูกหญ้าไว้ด้วย และจัดเตรียมห้องสุขาห้องน้ำไว้ให้นะครับท่านสามารถอาบน้ำอาบน้ำได้ ที่รู้มาว่า ถ้ามาพักเอาเต็นท์มาเองก็ คนละ จะไปเที่ยวตรงไหนต่อคะยังไม่รู้เหมือนกันเลยค่ำเย็นแล้ว อาจจะพักซะก่อนนะครับ ก็ถ้ามีเต็นท์หนึ่งมาหนึ่งหลังนะครับ แล้วก็เขาจะนับเป็นรายบุคคลถ้าเต็นท์เรานะ ก็คนละสามสิบบาท เบ็ดเสร็จแล้ว อืม เฉพาะนี่เรื่องกางเต็นท์นะส่วนเรื่องเข้ามาก็ก็ว่ากันไปตามระเบียบทั้งรถทั้งคน นะฮะ ก็เข้ามากางได้แต่ก็บางคนบอกว่าอุ้ย แล้ว จะเต็นท์ที่ไหนอะฉันไม่มีเต็นท์แต่อยากมาดูวิอยากจะใช้ชีวิตแบบคนกางเต็นท์ที่เขาทำยังไงคุณก็มาติดต่อที่จุดบริการนักท่องเที่ยวนะครับซึ่งจะมีอยู่ทุกอุทยาน ว่า หนึ่งต้องมาติดต่อก่อนโทรเข้ามาก็ได้นะฮะ ว่าอนุญาตให้กางเต็นท์ไหมแล้วก็ถ้าไม่มี เต็นท์จะทำยังไงทางอุทยานมีไหมเอาเรา ก็ ทางอุทยานเนี่ยเขามีเต็นท์อยู่นะครับ น่าจะเป็นเต็นท์ละประมาณสองร้อยกว่าบาทนี่แหละ คือเขาไม่เชิงว่าไม่ให้คุณก่อไฟนะ แต่ว่าเขาจะมีจุด ไว้ให้คุณ สำหรับไม่นี่จุดแคมปิ้งอะไรเป็นก่อกองฟงกองไฟอะไรก็ว่าเขาจะทำกันแนวกันบริเวณไว้เลยแต่ห้ามก่อไฟ ด้วยตนเองจะก่อไฟทำอะไรก็ปรึกษาเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็จะจัดเตรียมไว้ให้ กลางคืนเป็นไง แสงสว่างมีนะครับนี่มีโซลาร์เซลล์ อืม แต่ว่า นักท่องเที่ยวก็เหมือนกับว่าอืมฉันก็ไม่อยากได้นะไฟฉันก็เตรียมของฉันมานะฉันเตรียมเทียนมานะฉันเตรียม นั่นโน่นนี่ แอล อี ดี มานะครับ นี่ครับ นี่นะเขาก็จะเตรียมจุดไว้ให้สำหรับเราจะก่อกองไฟหรืออะไรนะครับ แต่ต้องอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่ ไม่ใช่นึกจะจุดตรงไหนก็จุดจุดนี้นะเตรียมไว้เลยนะครับ จุดปิ้งย่าง คุณจะปิ้งอะไรจะย่างอะไรก็จัดการนะครับ เลย อุทยานแห่งชาติภูพานก็มีบ้านพักนะครับ วันนี้ไปคุยถามเจ้าหน้าที่บอกวันนี้ว่างแต่ว่า พรุ่งนี้ ไม่ว่าง ฉะนั้นก่อนจะมาเพื่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ให้เป็นการเสียเที่ยว ไม่ให้เป็นการเสียเที่ยว เราก็ติดต่อสอบถามมาก่อนเพื่อนไปเที่ยวได้เราอยากจะไปทุกอุทยานในประเทศไทยผมบอกเลยฮะว่า ชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยไม่รู้ว่าเราจะเที่ยวได้หมดหรือเปล่า แต่ละที่มีความมหัศจรรย์ มีความเป็นเอกลักษณ์ของตนเอง อย่างเช่นผานางเมินแห่งนี้ครับก็มีความเอกลักษณ์ที่โดดเด่น แล้วก็มีเรื่องเล่าเรื่องราว มี ตำนานทุกที่จะมีเรื่องเล่าเรื่องราวหมดเลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องเป็นไอ้นี่เกิดขึ้นมายังไงเป็นแบบไหนดีครับ งั้นก็